ช็อปสินค้าดิวตี้ฟรีได้ง่ายๆ ที่ King Power Application เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง หลังจากที่เราได้รู้จักกับอาชีพเพาะเมล็ดพันธุ์กันไปแล้ว ตอนนี้คุณปุ้ยขออาสาพาคุณผู้ชม ไปเรียนรู้เพิ่มเติมในการเพาะเมล็ดพันธุ์ที่ศูนย์แห่งนี้ ความน่าสนใจนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์เกษตรอินทรีย์กรีนเน็ตนะคะอาคารนี้จะจะเป็นพื้นที่เรียนรู้ของทั้งคนในชุมชนและก็นอกชุมชนที่มาเรียนรู้ ก็จะเป็นพื้นที่นั่งประชุม และที่สำคัญคืออาคารนี้ใช้เป็นพื้นที่แพ็คเมล็ดพันธุ์เก็บเมล็ดพันธุ์ทำความสะอาดรวมถึงการทดสอบความงอกเมล็ดพันธุ์ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่าเรามีเมล็ดพันธุ์หรือว่าเรามีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราทำอยู่ที่ผ่านมานะคะ ที่นี่ที่ว่าแพ็คเมล็ดพันธุ์ก็จะมีเรื่องของถุง ที่ใช้แพ็คอยู่นะคะ ก็จะมีกระดาษฟอยล์ถุงฟอยล์ ที่ใช้แพ็คเมล็ดพันธุ์เพื่อที่จะใช้บรรจุ ค่ะ เครื่องซีล ค่ะ ถ้าแพ็คแล้วซีลแล้ว เมล็ดพันธุ์ก็จะถูกแพ็คเป็นแบบรูปแบบนี้นะคะ ค่ะ แต่ว่าในก่อนที่เราจะทำการแพ็คเนี่ยเราก็จะมีการทดสอบความงอกเมล็ดพันธุ์ก่อน ค่ะ ก็คือจะสุ่มเมล็ดพันธุ์ออกมาหลักๆเราจะใช้อยู่ที่สุ่มละหนึ่งร้อยเมล็ดก็รวมๆก็จะเป็นสี่ร้อยเมล็ดอะค่ะว่าอัตราการงอกมีเท่าไหร่เพราะว่าเราต้องมีการปริ้นสติ๊กเกอร์เพื่อที่จะติดกับถุงที่เราแพ็คนะคะ ถึงจะมีการจำหน่ายออกไปได้นะคะข้อควรระวังในการเพาะเมล็ดใช่ไหมคะ คิดว่า สำคัญที่สุดคือกระบวนการในการผลิตในแปลงอะค่ะ ถ้าเราผลิตในแปลงดูแลอย่างดีเมล็ดพันธุ์ก็จะสมบูรณ์ฉะนั้นการที่เราจะนำมาทดสอบความงอกเนี่ยพอเราทดสอบความงอกอัตราการงอกเขาก็จะจะเยอะ จะอาจจะเกือบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ค่ะถ้าถ้าเรา ผลิตในระบบที่เราดูแลเป็นอย่างดีในแปลงแล้วอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นปัญหาที่จะตามมาก็จะจะน้อยถ้าเราดูแลเขา ในแปลงตามขั้นตอนตามกระบวนการที่ที่ดีอะค่ะ นี้จะเป็นกระบวนการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นะคะเริ่มต้นเนี่ยจะใช้เครื่องเป่าเป่าเมล็ดพันธุ์ก่อนนะคะเพื่อทำความสะอาดเบื้องต้นขั้นตอนที่สองก็คือต้องมาคัดด้วยมือค่ะซึ่งเพราะว่ามันจะมีก้อนหินหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ปลิวออกไปตามเครื่องเป่าฉะนั้นเราเราก็ยังต้องใช้กระบวนการในการ ใช้ใช้คนเนาะใช้มือในการทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะแต่ว่าก็ก็จะจะเร็วอยู่ก็จะไม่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 ช้ามากค่ะอย่างน้อยเครื่องเป่าก็จะเป็นอีกเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำความสะอาดได้เร็วขึ้นนะคะนี่ก็เราก็จะเอา พวกเอ่อเป็น อาจจะมีเม็ดกรวดที่ติดมา หรือว่าเป็นกิ่งของเขาอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะ ติดมาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันมันจะหนักมันจะเป่าไม่ออกนะคะ ข้อควรระวังในการทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นะคะ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยออกมาจากตู้เย็นใช่ไหมคะ เราอาจจะแบ่งออกมาจาก ในตู้เย็นบางส่วนที่จะมาทำความสะอาดในในหนึ่งวันเนี่ยค่ะ เราคิดว่าทำความสะอาดเสร็จ จากนั้นเราไม่ควรใช้มือสัมผัสเมล็ดอะค่ะ เพราะว่ามือเราเนี่ยมีเหงื่อตลอดเวลา มันจะทำให้ความชื้นไปกระทบกับ เมล็ดตัวเมล็ด ซึ่งอาจจะสัมพันธ์เรื่องของอัตราการงอกที่เขา จะลดลงได้ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงศูนย์เกษตรอินทรีย์กรีนเน็ตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องของโครงเหล็กเนาะที่พี่ ทำเพื่อเป็นโครงที่ถาวร เพราะเพราะว่าปกติพี่เคยใช้ไม้ไผ่ในการทำเสาหลักต่างๆเนี่ยค่ะ แต่ว่าการทำโครงเหล็กแบบนี้มันก็ทำให้พี่ง่ายในการทำงานนะคะ ค่ะก็อย่างเช่นเราจะสามารถผูกเชือกหรือว่าทำไม้ไม้ค้างถั่วหรือใช้เชือกดึงต้น มะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสะดวกในการทำงานแล้วก็ จะรวดเร็วอะค่ะในแต่ละฤดูกาลที่ทำทำการผลิตอยู่นะคะ มันก็จะมีห้องของระบบน้ำ สามารถทำ น้ำ สปริงเกอร์ต่างๆ ก็พี่ก็จะใช้ท่อติดคานด้านบนนะคะ โดยที่ไม่ไม่ฝังท่อด้านล่าง เพราะว่าคิดว่าเทคนิคนี้น่าจะน่าจะโอเคในระดับหนึ่งสำหรับพี่ เพราะว่าพี่ ไม่ต้องไปรื้อท่อที่เราวางตรงตรง ใต้ดินอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็จะเอาไว้ ตรงคานด้านบนไปไปเลยอย่างเงี้ยค่ะประกอบกับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นมุ้งตาข่ายที่เราใช้ครอบการการผสมข้ามของเกสรนะคะ ก็ก็จะสะดวกสำหรับพี่ เพราะว่าเรามีค้างเหล็กอยู่แล้ว ก็จะจะง่ายต่อการทำงานคนเดียวเนาะ ก็จะง่ายต่อการดึงดึงมุ้งเพื่อครอบแปลงที่เราป้องกันการผสมข้ามอยู่อย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงค่ะที่ปลูกไว้ ก็คลุมเพราะช่วงนี้เขาก็ออกดอกติดผล อ่าไม่งั้นแมลงก็จะบินมาแล้วก็ผสมเกสรเนี่ยค่ะ ผสมข้ามกับต้นอื่นที่อยู่ด้านนอกมุ้งเนี่ยค่ะ เป็นการป้องกันอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ถ้าเราไม่กางมุ้งเพื่อป้องกันการผสมข้ามเนี่ย ถ้าเราปลูกมะเขือด้านนอก อาจจะเป็นมะเขือที่เป็นดอกสีขาว แต่ว่าตอนนี้เราปลูกสีม่วงอยู่ ถ้าเกิดการผสมข้ามโดยแมลงหรือลมหรือมือเราไปสัมผัสเกสรเนี่ยก็จะทำให้ เกิดการกลายพันธุ์นะคะ จากมะเขือที่เป็นดอกสีม่วงอาจจะเริ่มกลายพันธุ์กลายเป็นดอกสีขาว หรือผลอาจจะ กลายพันธุ์ไปเป็นสีอื่นๆเงี้ยค่ะ แต่ว่าระยะ ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แค่ช่วงหนึ่งหนึ่งปีเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นระยะระยะยาวในอนาคตเนี่ยค่ะ ก็จะมีผลต่อเรื่องของลักษณะพันธุ์ที่กลายพันธุ์ไปค่ะ ถ้าเรามีการควบคุมป้องกันการผสมข้ามที่ดีค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่เราจำหน่ายออกไปคนที่นำไปปลูกต่อไปเราก็จะ ได้สายพันธุ์ที่ดั้งเดิมสายพันธุ์ที่นิ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคที่ใช้เมล็ดพันธุ์อินทรีย์อยู่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านแม่ทาออร์แกนิกนะคะร้านแม่ทาออร์แกนิกก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งในชุมชนตำบลแม่ทานะคะเป็นร้านที่รวมกลุ่มกันของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กลับมาอยู่บ้านเราตั้งชื่อว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนแม่ทาออร์แกนิกค่ะซึ่งเราก็จะมีสมาชิกอยู่ในกลุ่มซึ่งเป็นคนในตำบลแม่ทาทั้งหมดซึ่งสมาชิกในกลุ่มเนี่ยก็จะมีความสามารถหลากหลายเรามารวมตัวกันเราเปิดร้านเพื่อที่จะให้ร้านเนี่ยเป็นเหมือนจุดนัดพบแลกเปลี่ยนพูดคุยกันมามาเจอกันค่ะทั้งคนในชุมชนหรือนอกชุมชนก็สามารถมาเจอกันที่นี่ได้แล้วร้านแม่ทาออร์แกนิกเองก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนรวมถึงเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ที่ที่ผลิตก็นำมาจำหน่ายในร้านนี้ด้วยค่ะผลิตภัณฑ์ในชุมชนก็จะมีหลากหลายชนิดขึ้นอยู่กับว่าสมาชิกในกลุ่มอยากนำเสนอสินค้าตัวไหนที่ตนเองมีความสามารถที่จะผลิตแล้วก็สามารถนำมาฝากขายที่ร้านได้เพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองค่ะ
ช่วง How to ในวันนี้คุณปุ้ยจะมาสอนคุณผู้ชมถึงการเก็บเมล็ดพันธุ์อย่างง่าย แต่ละวิธีนั้นจะเป็นอย่างไร ช่วงหน้าพบกันครับ